เช้าเลยนะคะ ต้องบอกว่าโอ้โห FC เนืองแน่นมากๆนะคะ วันนี้แพรขอต้อนรับค่ะเข้าสู่งานกินปูดูทะเลนะคะ
ขยับแป๊บนึงนะ
ครั้งที่ 20 สำหรับท่านไหนนะคะที่ยังไม่เคยได้ลองทานปูท้องถิ่นนะคะ จากกินปูดูทะเลเนี่ยแวะเข้ามาช็อปเข้ามาชิมกันก่อนได้และแน่นอนไฮไลท์วันนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะ
ไม่ได้กินเลยอ่ะปูอ่ะ ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ก็มีน้องไรอันนะคะ เดี๋ยวจะมาร่วมนะคะ entertain ค่ะนะคะมอบความสุขความสนุกนะคะ ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยระหว่างนี้เดี๋ยวอดใจรอสักครู่นะคะ ขอให้น้องได้เซตเวทีให้กับน้องนิดหนึ่งรับรองว่าความสนุกเต็มพิกัดแน่นอนรอไหวไหมคะ ขออีก 5 นาทีได้ไหม ต้องบอกเลยนะว่าพอน้องไรอันได้ฟังเสียงแบบนี้น่าจะต้องชื่นใจมากๆแน่นอนนะคะ ฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าจ๋านะคะสำหรับใครนะที่บอกว่ายังไม่เคยลองทานนะคะบูธไหนนะคะ หรือว่าเป็นเมนูไหนเนี่ยแวะไปได้นะคะ ก็จะเป็นปูท้องถิ่นนะคะของทางเขตบางขุนเทียนของเรากับปูทองหลางนะคะ
ใส่กระโปรงน่ารักเชียว ตากล้อง
ก็ถือว่าเป็นปูเนื้อแน่นนะวันนี้นะคะแล้วก็ไฮไลท์ในงานนะคะ ก็ยังมีซีฟู้ดที่หลากหลายมากๆ แล้ววันนี้คือมีความพิเศษมากๆเนาะ FC เยอะแยะเนืองแน่นแน่นขนาดกันแบบนี้เลยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะต้องบอกว่านะคะเป็นอีกหนึ่งนักร้องนะคะที่ยอดฮิตในช่วงนี้เลยแล้วก็หลายๆท่านนะคะพี่ๆมานั่งรอ
เตรียมให้แล้ว เตรียมให้แล้ว
อันนี้มาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย8 โมงเช้าเลยเหรอคะแล้วรอที่ไหนคะงานเปิด4 โมงเย็น รอในสวนท่านนี้ล่ะคะมากี่โมงเอ่ย มาเที่ยงร้อนเลยสิคะใช่ไหมนะคะ แต่บอกเลยว่าพอเห็นน้องแล้วเดี๋ยวหายร้อนเลยใช่ไหมคะ พิธีกรเหรอคะพิธีกรมา4 โมงค่ะ มาพร้อมงานเปิดค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีที่จอดรถนะคะอ่ะสำหรับใครที่บอกว่ามากันสักพักแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรบร้อนรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าตอนนี้แดดล่มลมตกพอดีเลย ต้องบอกว่า feel เหมือนเราอยู่แบบริมทะเล feel เหมือนเราอยู่แบบเอ๊ะเดินอยู่บางแสนหรือเปล่า แต่ว่าขออนุญาตขอบคุณสถานที่นิดกันนิดนึงแล้วกันนะสำหรับตัวศูนย์พักนะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระราม 2 นะคะ
แม่เล็กให้สองดอกเลยเหรอ
ที่เรามาจัดกิจกรรมดีๆนะคะ กับกินปูดูทะเลครั้งที่ 20 แล้วก็วันนี้เนี่ยมีโอกาสได้ชวนนะคะ
นี่
ทางน้องไลอันนะคะ ไมค์หมดหนี้เนาะ200 สมัยเก่งมากนะคะ ได้มีโอกาสได้มาร่วมแสดงกับเรานะคะ
ไปวัดที่ไหนมา
เดี๋ยวหนูน้อง recheck นิดนึงแล้วกันเนาะว่าทางด้านหลังเขาพร้อมหรือยังอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวขอเซตอีกนิดนึงไหมคะอ่ะโอเคนะคะ ยังขอเซตเวทีอีกแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะทุกคนรอได้ไหมคะ ทางฝั่งนี้ล่ะคะรอได้ไหมเอ่ย เมื่อกี้มีใครแอบได้ถ่ายรูปบ้างหนูขอแบบ sound check sound เสียงหน่อยว่ามีใครได้แอบมาถ่ายรูปได้ไปกี่รูปคะ เยอะเลยใช่ไหมเวลาเราถ่ายรูปเราไม่ต้องรัวเราไม่ต้องนับเนาะเราเน้นรัวไปก่อน ได้กี่รูปเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
พี่เอ
คัดทิ้งเลยเหรอคะเสียดายแย่เพราะว่าติดน้องทุกรูปเลยนะ
ฝากรวยๆปังๆหน่อย
จะคัดทิ้งลงคอเหรอคะ โอเคค่ะนะคะ ด้านหลังเราพร้อมแล้วพร้อมกันไหมคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ